ฉากนี้ครับพบและสัมผัสกับพระเอกรับเชิญ พบกับพระเอก เบิร์ธเดย์สอนทองครับ พบบทบาทการแสดงของพระเอกมหาเสน่ห์ เบิร์ธเดย์สอนทอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมการไลฟ์สดของทีมงานพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ศิลปินในทีมงานครับ ชื่นชอบศิลปินท่านใด ต้องการจะมอบกำลังใจนะครับหมายเลขบัญชี ที่อยู่ด้านล่างของจอนะครับ ก็โอนผ่านมาได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับศิลปินของเรา
ถวายบังคมด้วย
ในน้ำของแสน ฟ้าหลวง จิตใจ ยังห่วง คอยหา กับเรื่องแผ่นดิน ของข้า ที่เขา จะมา รับเหมา องค์สิงห์ดำนั้นประกาศจะยึด อำนาจ เมืองลาว
ถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จพี่แสนฟ้าหลวง
เจริญสุขเถิด
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพี่
เป็นเช่นไรบ้าง เจ้าทั้งสองคน
พะยะค่ะ
มีความสุขดีหรือไม่
มีความสุขดีพะยะค่ะเป็นห่วงก็แต่ท่านพี่นั่นแหละพะยะค่ะ
บัดนี้พี่แสนฟ้าหลวง เริ่มเรียนจนสำเร็จเสร็จสิ้น ที่รีบกลับมา เพราะมีทหารไปบอกข่าว ว่าองค์กษัตริย์สิงห์ดำ บัดนี้บ้าอำนาจ หมายใจคิดเป็นใหญ่ ยึดเมืองทุกเมือง หมายที่จะเป็นเมืองขึ้น บัดนี้พี่จึง รวบรวมกำลัง พระสหาย ทั้งหลายๆเมือง ให้มารวมกำลังกันอยู่ที่นี่ บัดนี้ก็คงจะเดินทางมาถึงแล้ว
จริงเหรอพะยะค่ะ พวกเขาเป็นใครพะยะค่ะเสด็จพี่
คนที่มาคนแรก มาจากเมืองไทยให้นามว่าเจ้าฟ้าพระบรรทูล
จริงเหรอพะยะค่ะเสด็จพี่
เรียนเชิญพระเอกเบิร์ดเดย์สอนทองครับ รับ
จากเมืองไทยเลยนะ
รางวัลออนไลน์จากท่านผู้ชมนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ และช่วงนี้พบกับพระเอกวินเทจ เสียงเพชร หลานหอมหวนครับ
กล่าวถึงเจ้าฟ้า พระบรรทูลสืบเชื้อสายไอศูนย์ มีบุญญา มารวมพวกรวมพ้องพี่น้องข้าง อาวุธสาตรา ปราบเหล่าร้าย ด้วยยามนี้ ข้าพเจ้าเจ้าฟ้าพระบรรทูล ได้รับสุขพระราชสาร จากสหายท่าน จึงรีบรุดเดินทางมาจากเมืองไทย หวังว่าท่าน มีอะไรให้ช่วยเหลือคงจะทันใจและทันเวลา เป็นยังไงบ้างพระน้องท่านมีความสุขดีหรือไม่
พะยะค่ะ สุขสบายดีพะยะค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ มี
หนีกันหมดเลย
รางวัลออนไลน์
ครับ
มอบให้กับศิลปินนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณรางวัลจากพี่โซเฟียนะครับแล้วก็คุณแม่ปุ้ยด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้พระเอกเสียงเพชร หล่อเป็นพิเศษนะครับ
ครับผมวันนี้ก็มาเป็นศิลปินรับเชิญนะฮะให้กับ ไลฟ์สดของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะฮะ
ครับ
นานๆจะมาทีก็มีรางวัลมาได้นะครับผม
ไม่เจอสหายตั้งนานสหายก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะ บ้านสหายนี่
พูดความจริงอยู่เรื่อยเลย
เจอโควิดบ้างหรือเปล่า
โอ้โห บ้านของสหายนี่ตรึมเลย สมุทรปราการ
<laughs> ตอนนี้ต้อง อย่ากาดตกอย่างเดียว ต้องขอขอบคุณนะครับบรรดาท่านผู้ชม ที่มีความรักความเมตตาให้กับพระเอกเบิร์ธเดย์นะครับ
ครับขอบคุณป้าติ๋วด้วยนะครับ
วันนี้พระเอกนพรัตน์นะครับตั้งใจเล่นเรื่องนี้เป็นที่สุดเห็นได้ชัดจากชุดของพวกเรา
ใช่ครับจัดเต็มเลยวันนี้
เดี๋ยวดูพวกเราหล่อยังไม่พอเดี๋ยวนพรัตน์เขาหล่ออยู่คนเดียว
ไม่ต้องห่วงเลย
คนบ้าอะไรเตรียมชุดมาหล่ออยู่คนเดียว เดี๋ยวจริงๆเลยแล้วมาหรือยังเนี่ยเพื่อนของเรามาครบหรือยังเพื่อน
เสด็จพี่เรียกค่ะ
ตอนนี้มีเพื่อนมาคนเดียวยังไม่มีใครมาถึงเลย
อย่าให้มันชักช้าเดี๋ยวจะเสียการ
ยังไม่มีเลย
ขอเดชะทรงได้โปรด
นามข้ามินทรา สง่ายศ
พบและ
เกียรติปรากฏเรื่องรือ
ยาบาเล
ละบือไกล เมื่อได้สารตรา จากสหาย
เลเลเล
จะยกทัพชิงชัย
ยาบาเล
ในสงคราม ได้รับสารจากพระสหาย ไม่เห็นมีใครมาต้อนรับเลย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มอบรางวัลให้กับพระเอกเบิร์ธเดย์นะครับ
ขอบคุณคุณมินไมล์แล้วก็คุณกบด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เสียงแว่วๆเหมือนเจ้ามินทราราชบุตรเพื่อนของเรา
ขอบคุณ พระกุลนะครับมอบรางวัลให้นะครับ
เป็นยังไงเล่ามินทรารออยู่คนเดียวเห็นไหมล่ะดูสิ
อ้าว
โอ้โหเดี๋ยวฟ้องแฟนไลฟ์สดเลยนะดูสิแหมรออยู่คนเดียว
แต่งอะไรมันก็หล่อไม่รู้ทำยังไง ลุกใจเหลือเกิน
เป็นยังไงบ้างเพื่อนไม่เจอกันนานนับตั้งแต่ที่สำนักดาบเจ้าสบายดีหรือเปล่า
ตั้งแต่ข้าไปอยู่ตลาดสุ มหาชัย
ข้าพเจ้าได้ข่าวจากเมืองไทยในเมืองข้า
ชีวิตของข้าก็มีปัญหา
เจ้าใช่ไหมเนี่ยที่เป็นคนพม่าที่อยู่ในสมุทรสงครามสมุทรสาครเนี่ย
ตลาดสดมหาชัยเลย
เอานี่เด็กเด็กเข็นผักแต่งตัวซะหล่อเลยปะโท ไม่เอาสิมินทรา
ไม่ใช่ บัดนี้ได้รับสารจากพระสหาย ว่าจะมาร่วมทำศึกศิษย์ร่วมสำนักของเรามีต่างชาติต่างศาสนา บัดนี้มากันพร้อมหรือยัง
บัดนี้
ขอเดชะทรงได้โปรด
มีแค่เจ้าสองคนนี่แหละ
บัดนี้ราชโอรสแห่งแผ่นดินมอญ เดินทางมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
และช่วงนี้พบกับพระเอกนิสัยดีมีมารยาทครับ พระเอกสมพลหอมหวนสาม
จะกล่าวถึง มอนไม่ เดินทางมาไกลนานนักหนา จะกล่าวถึงมอนไม่ เดินทางมาไกล
โยกเก่ง
นานนักหนา ตัวของเรา กับเพื่อนชาย เราจึงได้ เดินทางมา
เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีใครทักเลย
เพื่อน เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
ข้าพเจ้าสบายดี
ข้าพเจ้านี่นะ ได้รับคำเชิญจากเพื่อน เดินทางมาไกลจากเมืองฮงซา
นี่เดินทางมาจากเมืองหงสา
ว่าดี ใช่แล้ว
สำเนียงกิริยาท่าทางของเราเนี่ย ไม่คุ้นเคยกับท่านถึงแม้เราจะเป็นเพื่อนกัน นี่เดินไปไหนต้องโยกตลอดเลยเหรอ
ต้องโยกตลอด
จะ ฮะ นี่จะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
โยกตลอด
ข้าพเจ้าเคยเห็นมอญเนี่ยเขาโยกไปทางซ้ายทางขวาแล้วไม่มีหน้าหลังนะ
นั่นมอนที่ไหน
ก็เมืองมอญทั่วไป
นี่มอนบานแพรวพระประแดง
ใช่เหรอ
บานแพรวสมุทรสาคร
บ้านเจ้านี่ เขาโยกแบบนี้กันหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
จะกินข้าวล่ะ
เดี๋ยว รับรางวัลก่อนรับรางวัล
โอ้โห รับรางวัลก็เดินพาตรงกลาง
นอกจากหล่อคนเดียวแล้วยังรับรางวัลคนเดียวอีก
ขอบคุณพี่ผู้หญิงดีนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่นิพาพรนะครับที่มอบรางวัลให้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
คนทางบ้านไม่มีคนมอญมั่งไงวะ
มีเขาก็มีอยู่เหมือนกันแหละ
ฮะ มีแต่พม่าอย่างเดียวเลย
เอาแล้วไม่เห็นโยกแล้วอ่ะ
โยก
เพื่อน โยกให้มันดีๆสิ
โยกอย่างเงี้ยถึงไม่ได้
ยังจะกินข้าว
กินข้าว
เราก็ต้องโยก
ต้องโยกโยกกิน
จะเจรจาทำท่าอะไรก็ต้องโยก
ก็ต้องโยก
แล้วเวลาอยู่กับศรีภรรยาล่ะ
โอ้ โยกเลยล่ะ
เจ้านี่น่าเกลียดจริงๆ
เข้า
เหมือนเดิม
แค่นี้
มาข้างใน
เหมือนตอนเด็กๆเลยเจ้าเนี่ย
เข้ามาข้างในก่อนเข้ามาข้างในก่อน
พอละ
ขี้เล่นเหมือนตอนเด็กๆ
ขอเดชะทรงได้โปรด องค์พระราชบุตรแห่งเปาวรัตน์เดินทางมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
และช่วงนี้ครับผม พระเอกจากบ้านโป่งราชบุรี พบกับพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์
สลัมสลัมนาชาเช ลิเก ลงโลก เดิมทีผมเคยดังผมเคยตั้งวง
เพื่อนเป็นยังไงบ้าง
แสดงงานใหญ่งานโตชีวีก็โชว์ใช่โวตีมง
เพื่อน
ผมไม่ใช่โกผมคือพระเอกดัง
เพื่อนดำน้ำซะแล้วอ่ะ
อย่า เอากูร้องต่อไม่ได้แล้ว ละนาดเขาลงให้กูแล้ว
เดี๋ยว
สลามสลามอาจารย์
โถแล้วต้องมาแหวกตรงกลางด้วย รู้ว่าหลอกขยี้หน้ากล้องใหญ่เลย ถามจริงๆเธอให้ใส่ชุดมารับเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณพี่ณภัทรนะครับ
ขอบคุณครับ
สลามสลามนะนายจ๋า
เพื่อน ตั้งแต่เราจากกันตอนเด็ก นี่เจ้าโตขึ้นมาหล่อเหลาเอากัน เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว ฝั่งทางเมืองมอญก็โยกแต่ทางนั้นเขาเป็นโยกเอว ขอถามหน่อยนะเพื่อนนะเราไม่ได้เจอกันนานนี่เพื่อนต้องโยกคอตลอดเลยเหรอ
ฉันเป็นแขกฉันก็ต้องโยกคอตลอด
โยกคอตลอดอย่างสมมุติว่าถ้าจะกินข้าวอ่ะ
จะกินข้าวก็ต้องโยกคอ
กินข้าวก็ต้องโยกคอ จะเข้าห้องน้ำ
ก็ต้องยักคอ
ก็ต้องยักคอจะขับรถ
ก็ต้องยักคอ
โอ้โห แล้วถ้าเกิดจะนอนกับเมียล่ะ
ก็ต้องยักเอว
เพื่อนเหมือนเดิมอีกแล้วนิสัยเราเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
เอาถ้าหากว่านอนกับเมียแล้วไปยักคอเดี๋ยวเมียก็ถีบอะไรติ
โหทำไมเฉียบขาดขนาดนี้ได้ข่าวว่าทำธุรกิจไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ยังไง
รู้สิได้ข่าวไปถึงเมืองไทยว่าเพื่อนเนี่ยทำธุรกิจนี่สรุปจริงๆนี่ให้แต่งตัวมาเต็มๆนี่ให้มารับเพื่อนใช่ไหม
ใช่
ที่ให้รัดนานๆที่ให้ทำอะไรนานๆออกมาแบบ
ไม่เนี่ยมากอย่างเงี้ย
เอ็งอย่าไอนะ
อันนี้เจ้าเป็นใครเนี่ย
ไอจะแตกเลย
เจ้าฟ้าพระมันทูล
โอ้ข้าก็นึกว่า พระนเรศวร
ไม่ใช่ขนาดนั้น ได้ข่าวว่าทำธุรกิจ ธุรกิจอะไรเพื่อน
เมื่อก่อนนี่อยู่บอมเบย์อยู่ประเทศบอมเบย์
บอมเบย์นี่อินเดียแท้ๆ
เอาแต่เศรษฐกิจมันไม่ดีก็เลยกลับมาอยู่ที่เมืองไทย
กลับมาอยู่ที่เมืองไทยมาทำอะไร
มาอยู่ที่เมืองไทยก็มาออกเงินกู้
ปล่อยเงินกู้
ปล่อยเงินกู้
หัวการค้าหัวธุรกิจต่อเงิน
แน่นอน
อย่างสมมติกู้ตังมา100
ก็เอา100ไป อะไรวันนี้
อย่างสมมติ ข้ายืมเพื่อน100
100ไป120 บาทมา
อ๋อคิดดอก120อย่างสมมติ ข้ากู้เงินเจ้า200
เอา200ไปเอา240มา
อ๋อถ้าเกิดว่ากู้เงินเพื่อน 13,525 บาทล่ะ
อันนี้กูไม่ปล่อยเดี๋ยวมันจะเป็นเบี้ยหัวแตกมึงจะคิดเศษแบบนี้ที่กูคิดไม่ถูก
โหเพื่อนนี่เฉียบขาดนี่และได้ข่าวว่าเปลี่ยนธุรกิจอีกแล้วใช่ไหม
เอาเปลี่ยนธุรกิจจากปล่อยเงินกู้แล้วมันไม่ดีก็โดนเขาโกง
โดนเขาโกงที่กรุงเทพ
โดนเขาโกงที่กรุงเทพก็เลยไปขายสายไหมอยู่อยุธยา
ขายสายไหมอยู่อยุธยากิจการเป็นยังไง
กิจการไม่ค่อยดีก็เลยโยกย้ายอีก
โยกย้ายไปทำอะไร
ไปขายถั่ว
ไปขายถั่ว
อันมันเป็นอาชีพของบังเอง
เคยเห็นทั่วไปคนเขาต้องขายถั่วเป็นยังไงบ้างเพื่อน
ไปขายถั่วที่อยู่สนามหลวง
นี่คนเยอะนี่
คนเยอะเลย
ดี
สบายเลยไม่ถึง5 นาทีหมด
หมดทั้งแผงคนซื้อหมด
นกพิราบจิกแดกหมดเลย
เอ้า นี่เพื่อนไปทำบุญเหรอ นี่ถามจริงๆให้แต่งตัวทั้งหมดเนี่ย ให้แต่งตัวทั้งหมดนี่ให้มารับเพื่อนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราก็มายืนหล่อขำอยู่เงี้ย
นี่เป็นสหายของเรา
เดี๋ยวมาเพื่อนเลย
อ๋อ โอเคโอเคเพื่อน
เราสองคนไม่ได้ไปยืนตรงนี้
นี่เอสหาย
ทรงได้โปรดเจ้าชายแห่งเมืองอู่ฮั่น
อู่ฮั่น
เดินทางมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
กูถอยก่อนไว้อู่ฮั่น
โอ้โห สุดยอดวิทยายุทธ
สร้างมงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ไม่ชูโมชีโปรย
เฮ้ยเฮ้ย
มิงเมต่อยลานตี
เยอะวัน
นับปี
วันไง
โมลอย ลอยสามปอดก็ติงโม
เดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลย นี่งิ้วหรือหน้ากากเสือเนี่ย
ว่าเป็นของจริง
เฮ้ย
ร้องเพลงนึกถึงเตี่ย
นึกถึงบรรพบุรุษทำไม
นึกถึงเตี่ยเตี่ยว่าตายแล้ว
เตี่ยหรือตายเป็นอะไรตาย
อยากจะร้องเพลงให้เตี่ยฟัง
อยากจะร้องเพลงให้เตี่ยฟังเพลงอะไร
พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
พ่อจ๋า เพลงพ่อจ๋าอย่าร้องไห้นี่ละครดังสมัยก่อนสมัยพ่อสมัยแม่เลยนี่นะ
ร้องเพลงนี้นึกถึงเตี่ย
เอาร้องให้ฟังหน่อย
สิงมังแบงกำควายปิงสังแบงกำควาย
แช่
เบงเซนแบงกำควาย มิงเซนแบงกำควาย อ่ะตีว่าทำไม
หรือพูดจาลามกปะเนี่ย
ลามกอะไร
จะร้องไห้ยังไง
พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
เขาจะร้องไห้ยังไง
อ่ะก็พ่อโดนกำข่อยไม่ร้องไห้เลย
เขาบีบไม่แน่นเลย
กำข่ายกำข่าย
มาจากเมืองจีนจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆมันภาษาจริงมันอาจจะเพียงแต่ว่ากำเสีย
เราไม่เจอกันนาน หน้าตาเนี่ยคุ้นๆอยู่ว่าเป็นเพื่อน
อุ้ย กูขออภัยลืมทำความคารวะองค์พระเจ้าเสือ
ไม่ใช่
บัดนี้บ้มเบี้ยวบอย
ไม่เกี่ยวคนละเรื่อง
ไม่ใช่เหรอ
เรานี่มันอย่างนี้ทุกที
แต่งตัวเหมือนพระเจ้าเสือเลย
ฉีกทุกที เดี๋ยวอะไร
<laughs>
ไม่รู้ก็จะให้เล่นมุกอะไรนะขำไม่หยุดเลย
หน้าตาของเจ้าข้าพเจ้าพอคุ้นๆอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนจีนจริงหรือเปล่า
ว่าเดินทางมาจากเมืองจีน
ฉี
ฮะ
ฉี
ฉีฉีมาฉีเท่าเย่ง
เย่งมาเย่งฉีฉี
ฉีป๋าปีป๋าปีปังป่อย
หลงตู้หลงตู้เบาๆไผ
ปังปังปัง อะไรวะไปไงวะ
อย่างสมมติคนไทยนับหนึ่งภาษาจีน
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่งสองสามสี่
เจ๊กหนอยซาสี
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ๊กสี่เจ๊ก
หนึ่งสี่หนึ่ง
141เจ๊กสี่เจ๊ก
10 10 10
จับจับจับ
141 10 10 10
เจ๊กสี่เจ๊กจับจับจับ
เอ้า
ว่าไปว่ามึงไปกล่องกลัววะ จังหวะมึงแซงอ่ะ
นี่ดูคนละม้วนกันหรือเปล่า
บอกว่า นี่อ้วมาอยากจะมาร่วมรบด้วย
แน่นอนเพื่อนเราต้องพึ่งท่านในทางรบ
ใน นามของอ้ว
ชื่ออะไร
เล่าใหม่ มีพี่น้องสองคน พี่ของอ้วชื่อว่าเล่าปี
ถูก
ตอนนี้พี่อ้วตายเลี้ยวเหลือแต่อ้ว
เหลือแต่อัวเล่าใหม่
อ้วเป็นคนจีนชื่อว่าเล่าใหม่มีพี่ชื่อว่าเล่าปีตอนนี้พี่อ้วซีเลี้ยว
พี่ตาย
เหลือแต่อ้ว
เหลือแต่อัวเล่าใหม่
หรือไม่ได้ยิงที่อ้วเล่าเหรอ อ้วชื่อว่าเล่าใหม่มีพี่ชายชื่อว่าเล่าปีตอนนี้พี่อ้วซีแล้ว
ไอ้เล่าปีตาย
เหลือแต่อ้ว
เล่าใหม่
มึงจะเล่าเฮียอะไรเราเหลือ
นิทานเมืองระกำกวมเพื่อนข้ามีสองคน
อ๋อเรียกชื่อเหรอ
เพื่อนข้ามีอีกสองคน
ใคร
ชื่อเล่าอีกทีซิกับเล่าอีกทีซอ
พอแล้วเก็บเวลาให้ตัวหลังมั่ง
เฮ้ยเพื่อนยังมาไม่ครบเนี่ย
ยังมีอีกเหรอ
ทรงได้โปรดเจ้าชายแห่งนครธมเสด็จมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
เพื่อนบ้างแล้ว
มาเยอะ
โอ้โหปะแป้ง โอ้ เออเอ๊ะ
มาเร็ว
เพื่อนบ้าง โอ้โห
ไม่ห้ามไม่เฮียอะไรกันเลย ไม่ห้ามกันเลย
เขากำลังชอบอ่ะ
มึงตีเขมรตะลุงออกตะลุงเลย เขมรพ่อมึงลำวงเหรอ มาเป็นเขมรออสโฟเอสเลย
แม่งแต่งตัว
เดี๋ยว ใครเชิญอาจารย์ยอกนครนายกมาด้วยอ่ะ
แต่งตัวเหมือนกำนันเวียดนาม
ช่างมันเถอะ ออกมาแล้วช่างมันเถอะ
เพื่อน
ไม่ประจำมาเฮ้ย
นี่ใครอะเราไม่รู้จักอะเพื่อน เราใครพูดได้เรา
ใครสื่อสารกับตัวนี้ได้
มาพอได้
ใครสื่อสารเนี่ยเขาปะ
อะไร
พวกพระถึงบ้านใกล้เรือนเคียงอะเราน่ะใกล้ที่สุดกับเขา
เปพม่า
เป็นพระโอ้โห เดี๋ยว อีกคนก็พูดไม่ชัดอีกคนก็พูดไม่รู้เรื่องเอาลองคุยกันดูเพื่อน
มีประจอยเรียงบอยไปกัน
คนอะไรไม่รู้หนวดต่ำต่ำ มันกินข้าวยังไงไม่ได้หนวดต่ำมาก
ไม่คุยกับกูทั้งนั้นอ่ะ ไม่ได้ประจอยเรียงไปดิกบะ
เดี๋ยว
ไงพันท้ายนอนสิง
นี่ไม้อะไรเนี่ย
ตะกเท้าไงไม่มีอะไรไม่มีมุก
เหรียญนี่ได้มาจากไหน
ฮะ
เหรียญน่ะ
ไปลบ
จริงหรือเปล่า
จริงจริง
ไปลบมานี่เก่งมากเลยนะถ้าคนไปลบไม่เก่งกาจนี่เขาไม่ให้เหรียญแบบนี้มาหรอก
ไปลพบุรีไปซื้อมา เบ็ดประโจทย์เราเอ้ย สมัยเปรียบเบ็ดประโจทย์เรียกบ่เอ้ย
คุยแต่เพื่อนอย่าขำมันสิ มันว่าอะไรมันแปลว่าอะไรมันพูดว่าอะไร เฮ้ยอย่าขำสิ
อย่าขำ
ปาเสียงเสียงตกซะ
เฮ้ยเอาเป็นนี่หว่าเป็นนี่หว่า
ปริกมันก็มันก็มันก็ เฮีย
อ้าวดีไหมเนี่ยของดีไหมเนี่ย
มัน
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
มันเปรียบเมียจนเกิดมา เฮีย
อ้าว
เด็กจะมันจบ
ปาเสียงเตียงตกซะ
ตัวเปรียบกับโบก
เฮ้ยนี่เขาจะกินเกี๊ยวซา
เดี๋ยวแป๊บเดียวภาษาเหมือนหมอปลายังไงไม่รู้อ่ะไม่ใช่เขมรคุยกันอ่ะ
ถ้าดูไป
เอาไปเดี๋ยวจะไปแต่กูได้ตุกไปกันละ เอาเดี๋ยวไปกันตะกุตา
อย่างสมมุติว่านี่มาจากประเทศอะไรเนี่ยเขมรเหรอ
แม่ขแม่ขแม่
อยากจะแปลให้ประเทศไทยฟัง
ขแม่
อย่างไทยหนึ่ง
เอาเดี๋ยวนี้อันนี้นี่กูออกเสร็จแล้วใช่ไหม
ไทยหนึ่ง
โปรย
ฮะ
โปรย
แน่นะ เด็กๆดูนะ อย่างไทยนับหนึ่ง
โปรย
สอง
ปลาย
สาม
ปรี
หนึ่งสองสามสี่
ปล่อยปลาปรีปรึม
สี่สี่สามสามสองสอง
ปรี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 ปรอย อุ้ยสดๆเลยเนี่ย
นับภาษาตลกได้ไหมนับภาษาตลก ได้ป่ะ
ได้
อย่างคนนับธรรมดาหนึ่งภาษาตลกนับ
เด๋อ
หนึ่ง
เด๋อ
สอง
ดู
สาม
ดี
หนึ่งสองสามสี่
เด๋อดูดี
สอง
อะไรอ่ะ
หนึ่งอะไร
ได้หนึ่งมาก่อน
อ่ะหนึ่งหนึ่งอะไร
เด๋อ
สอง
ดู
สาม
ดี
สาม
ดี
สามสองสองหนึ่ง
โดโดโอ้โหไปไป
กูต้องมายืนดูพันท้ายนรสิงห์เขาเล่นกันใช่ไหมโอ้โห
ยังตาซาโบกุสกัน
ไอ้เกมมันสุดมาทุบกันมาโอ้โหเงียนประ
เฮ้ยหันไปหาผู้หญิงแล้วพูดส่งเดชเลย
นี่เป็นเจ้าโอ้ยจะมา
พระสหาย
เฮ้ย จะไปมั่วมา
บัดเดี๋ยวนี้เราเดินทางมาก็นานโข อีกประเดี๋ยวเราคงเกิดศึกใหญ่ ข้าพเจ้าคิดว่าจะย้อนรอยไปตั้งพลับพลาที่ชานเมือง เพื่อจะมีอะไรดีขึ้นหรือรวมสมัครพรรคพวกได้เยอะขึ้น แล้วเราจะกลับเข้าสู่วังหลวงของเจ้าอีกทีหนึ่ง
ขอบใจพระสหาย ถ้าหากเป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้าแสนฟ้าหลวง ขอขอบคุณสหายทุกๆ คนที่มากันพร้อมหน้าพร้อมตา บัดนี้มีเรื่องร้อนใจจะปรึกษา ดังที่พระสหายทุกคนรู้กันไว้อยู่แล้วว่าบัดนี้สิงห์ดำบ้าอำนาจ หมายจะคิดยึดทุกหัวมุมเมืองเป็นเมืองขึ้น ที่สำคัญ ข้าพเจ้าเองก็อยากจะพาเพื่อนๆ ทุกคนไปที่เมืองของพระคู่หมั้น และอยากจะให้เมืองพระคู่หมั้นนั้นเป็นพันธมิตร ร่วมทำศึกด้วยกัน เพื่อนเห็นว่ายังไง
หากแม้เป็นความประสงค์ของเพื่อน พวกเราทุกคนที่มาก็พร้อมที่จะช่วยอยู่แล้ว เอาไงก็เอากัน
ถ้าหากเป็นเช่นนั้น พวกเราทุกคนเร่งเดินทางวันนี้กันเลยก็แล้วกัน น้องพี่ ทางนี้พี่ขอให้เจ้าช่วยดูแล พี่รีบไปแล้วพี่จะรีบกลับ